สวัสดีค่ะครูกุ้งนิชาพัฒน์ผู้ฝึกสอนบริษัท โตโยต้า Paragon มอเตอร์จำกัดนะคะ วันนี้ค่ะครูกุ้งจะพามาดู Corolla Altis ปรับปรุงใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะรุ่นที่กุ้งจะพามาชมนะคะเป็น Corolla Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด HEV GR Sport นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกแบบมานะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบรถยนต์ที่มีการตกแต่งสไตล์สปอร์ตนะคะ ภายนอกเนี่ยมีการตกแต่งที่ออกมาจากโชว์รูมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะต่างๆเนี่ยก็มีการปรับจูนให้ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานสไตล์รถแข่งเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ระบบไฮบริดนะคะ เราใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี Duo วี วี ที ไอ ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งใช้พลังงานมาจากแบตเตอรี่เป็นชนิดนิกเกิลไฮไดรด์นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะให้ความทนทานนะคะ ความร้อนต่ำเก็บประจุไฟได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีการรับประกันแบตเตอรี่ถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ การทำงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าของเราเนี่ยยังให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะทำงานควบคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที นะคะ แล้วก็ยังมีโหมดให้เลือกขับขี่ด้วยกันถึง สี่ โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด อี วี Mode นะคะ Power Mode นะคะ Normal Mode แล้วก็ยังมีโหมด Eco Mode ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เกียร์ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยยังส่งผลให้การขับขี่ตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยค่ะ มาดูที่การตกแต่งด้านหน้านะคะ จุดที่มีการปรับปรุงใหม่นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ตัว Corolla Altis ตัวไฮบริดโฉมใหม่นะคะ ปัจจุบันนี้ในส่วนของเส้นสายด้านหน้าที่เคยเป็นสีฟ้านะคะ เราตัดออกไปแล้วนะคะ ตัวโคมไฟก็จะเป็นสีขาวใสดูมีความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟเนี่ยยังมีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างในเวลากลางวัน Daytime Running Light เหมือนเดิมนะคะ ระบบ Follow Me Home เรามีให้นะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายขณะที่เรากลับบ้านในเวลากลางคืนนะคะ โดยไฟจะปิดเองอัตโนมัติ สามสิบ วินาทีหลังจากเราเปิดใช้งานนะคะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าด้านบนนะคะ กระจังหน้าด้านบนเนี่ยถูกออกแบบให้เป็นสีดำเงาและสีโครเมียมสไตล์ จี อาร์ Sport นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ ก็เป็นสีดำเงาสไตล์ จี อาร์ Sport แล้วก็ยังมีตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ความสวยงามแล้วก็ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะที่เราขับขี่เวลาฝนตกหรือมีหมอกลงจัดด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวล้อนะคะของตัว Hybrid จี อาร์ Sport ตัวนี้นะคะ ล้อมีขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นล้ออลลอยดีไซน์พิเศษเฉพาะตัว จี อาร์ Sport เลยนะคะ ยางมีขนาด สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นขนาดที่ให้ความสวยงามแล้วก็ยังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ออกแบบให้เป็นสีดำเงาสไตล์ จี อาร์ Sport นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราให้สัญญาณในการเปลี่ยนเลนนะคะ รวมถึงกระจกยังเป็นแบบปรับพับเก็บอัตโนมัติด้วยนะคะ ในส่วนของตัวมือจับนะคะ มือจับตัวนี้นะคะออกแบบให้เป็นสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความสปอร์ต แล้วก็สเกิร์ตนะคะ เรายังมีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังออกแบบตัวรถเนี่ยให้มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำรองรับการขับขี่และการทรงตัวที่ดีขับขี่ได้อย่างสนุกสนานค่ะ ในส่วนของตัวสมรรถนะของตัว จี อาร์ Sport นะคะ ช่วงล่างเนี่ยยังมีการปรับจูนนะคะ ให้ขับขี่ได้อย่างสนุกสนาน มีอัตราเร่งที่ดีนะคะ แล้วก็ทรงตัวนิ่งนะคะ ช่วงล่างค่ะมีการปรับจูนใหม่นะคะ ให้ขับขี่ได้อย่างสปอร์ตเร้าใจนะคะ ตัวโช้คอัพค่ะ มีการปรับจูนให้มีการดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะคะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ทำให้ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้น ตัวคอยสปริงนะคะ ก็มีการปรับจูนใหม่เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวกันโคลงด้านหลังนะคะ ก็ยังถูกออกแบบให้ขับขี่ในขณะเข้าโค้งเนี่ยได้เป็นอย่างดี เพิ่มการยึดเกาะถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เราออกแบบให้เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ มีรูปทรงที่สปอร์ตสวยงามนะคะ แล้วก็ยังมีขนาดใหญ่เพิ่มการมองเห็นได้อย่างชัดเจน ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุจากการชนทางด้านท้ายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวสเกิร์ตหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเพื่อเพิ่มความสปอร์ตสวยงามนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้ค่ะยังเป็นตำแหน่งที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สอง ตำแหน่งนะคะ รวมถึงค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์ จี อาร์ Sport นะคะ เรามีติดตั้งให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นที่ด้านท้ายด้วยค่ะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เปิดปิดง่ายนะคะ สวิตช์ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยกว้างขวางนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ถึง สอง ใบนะคะ หรือจะเป็นถุงกอล์ฟเนี่ยก็ใส่ได้ถึง สามถึงสี่ ใบเลยนะคะ รวมถึง พื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระเนี่ยเรายังออกแบบให้อเนกประสงค์ได้ด้วยนะคะ สามารถปรับเบาะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระที่เป็นชิ้นยาวๆได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภายในกันบ้างนะคะว่าตัว Altis จี อาร์ Sport เนี่ยจะมีความสะดวกสบายแล้วก็มีการตกแต่งแบบไหนนะคะ ในส่วนของการเข้าออกตัวรถนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เป็นแบบ Smart Entry นะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ในส่วนของการควบคุมนะคะ ในส่วนของตัวกระจกไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัติทั้ง สี่ บานเลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยตัวนี้ก็ปรับและพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะคะ ในเรื่องของการออกแบบวัสดุการตกแต่งภายในนะคะสำหรับตัว จี อาร์ Sport นะคะ คอนโซลจะออกแบบให้มีขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นแบบนุ่มมีการบุหนังนะคะ เดินได้ให้มีความสวยงาม แล้วก็ตัววัสดุเบาะนั่งนะคะ จะเป็นแบบหนังและหนังสังเคราะห์ปุรูเดินได้สีแดงนะคะ มีการตกแต่งสีแดง รวมถึงที่บริเวณหัวหมอนก็มีสัญลักษณ์ตัว จี อาร์ Sport นะคะ ส่วนในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ ตัวเบาะคู่หน้าของ Altis จี อาร์ Sport เนี่ยยังเป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมปุ่มดันหลังด้วยนะคะ มาต่อกันที่การปรับปรุงภายในนะคะ รอบนี้ค่ะภายในเนี่ยเรามีการปรับปรุงหลายจุดนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยของรุ่น จี อาร์ Sport เนี่ยค่ะมีการปรับปรุงในเรื่องของสมรรถนะนะคะ ให้ตัวพวงมาลัยของเราเนี่ยสามารถเลี้ยวนะคะ บังคับควบคุมในเรื่องของการเลี้ยวเนี่ยได้เฉียบคมแล้วก็ว่องไวมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อตอบสนองการขับขี่แบบสปอร์ตสไตล์รถแข่งเลยนะคะ ในส่วนของมาตรวัดนะคะ รอบนี้ค่ะมีการปรับใหม่เป็นแบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็ยังสามารถปรับ theme design ได้ถึง สี่ รูปแบบสำหรับในส่วนของหน้าจอแสดงผล Heads Up Display นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีการปรับใหม่นะคะ ให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แสดงผลข้อมูลของการขับขี่มองเห็นได้อย่างชัดเจน มาต่อกันที่ในส่วนของจอสัมผัสนะคะ รอบนี้ค่ะ ปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น มีขนาดถึง เก้า นิ้วด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ ยังสามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ในส่วนของตัว Apple CarPlay เนี่ย ตัวนี้ค่ะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายแล้ว แล้วก็สำหรับ Altis รอบนี้ทุกรุ่นนะคะ เรายังปรับให้มีในส่วนของตัวระบบ T-Connect ทุกเกรดรุ่นนะคะ ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทราบข้อมูลการขับขี่นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อรู้ความเคลื่อนไหวของรถยนต์เราในทุกสภาพการขับขี่เลยค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ แอร์ของรุ่น จี อาร์ Sport นะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone นะคะ แล้วก็ ยังมีระบบ Nano E นะคะ ซึ่งตัวระบบ Nano E เนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อโรคช่วยกรองอากาศลดกลิ่นในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีนะคะ เพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็ Wireless Charger นะคะ ยังมีให้เหมือนเดิม เพิ่มความสะดวกสบายในการชาร์จอุปกรณ์สื่อสาร ในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเกียร์ อี ซี วี ที เราอย่างที่กุ้งบอกไปนะคะ ยังมีตัวโหมดให้เลือกถึง สี่ โหมดนะคะ ไม่ว่าจะ อี วี Mode นะคะ Power Mode Normal Mode แล้วก็ Eco Mode ด้วย ตัวเบรกมือต่อมานะคะ ก็รุ่นนี้ค่ะยังมีในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติให้เหมือนเดิม เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่สำหรับห้องโดยสารด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะพาเข้ามาชมนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวเบาะนะคะ วัสดุเบาะก็ยังเป็นหนังและหนังสังเคราะห์ปุรูสไตล์ จี อาร์ Sport นะคะ มีในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังนะคะ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็ตัวเบาะหลังเนี่ยยังสามารถปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะ เพื่อความอเนกประสงค์ แล้วก็เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยค่ะ Corolla Altis รุ่น จี อาร์ Sport นะคะ ยังมีกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยขณะขับขี่ในเวลากลางคืนนะคะ มาให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนยังเป็นแบบอัตโนมัติ รวมถึงระบบความปลอดภัยในเรื่องของตัวถุงลมนิรภัย ก็ยังมีให้ถึง เจ็ด ตำแหน่งด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ Corolla Altis HEV GR Sport นะคะ ยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันถึง สี่ ระบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Pre-Collision System เสริมความปลอดภัยก่อนการชน ระบบ Lane Departure Alert ช่วยเตือนเวลารถขับเบี่ยงออกนอกเลนนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยหน่วงกลับอัตโนมัติ แล้วก็ยังมีระบบ Auto High Beam นะคะ ช่วยปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ อีกระบบหนึ่งค่ะก็คือระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะคะ ซึ่งสามารถล็อกความเร็วแล้วก็รักษาระยะห่างอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับมีตัวระบบ แอล ที เอ ช่วยเพิ่มรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลนนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นระบบที่มาช่วยเสริมเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ระดับอัจฉริยะให้คุณลูกค้านะคะที่ใช้รถตัว HEV GR Sport ได้ขับขี่ได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็ได้รับความปลอดภัยในทุกสถานการณ์การขับขี่เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Corolla Altis HEV GR Sport ที่กุ้งเพิ่งนำชมไปนะคะ เพื่อนๆคงจะได้เห็นนะคะในส่วนของตัวสเปค แล้วก็การปรับปรุงนะคะสำหรับตัว GR Sport นะคะรอบนี้นะคะก็มีการปรับปรุงในส่วนของตัวไฟหน้านะคะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบความบันเทิงและสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นถึง สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะปรับทีมได้ถึง สี่ ทีม แล้วก็ในส่วนของจอ Heads Up Display นะคะก็มีการปรับปรุงใหม่ หน้าจอใหญ่ขึ้นนะคะมีขนาดถึง เก้า นิ้วนะคะ Apple CarPlay ตอนนี้เราเป็นแบบเชื่อมต่อไร้สายแล้วนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของแอร์นะคะที่เป็นในส่วนของแยกโซนปรับอิสระได้ซ้ายขวานะคะ ตัวแอร์นะคะ Nano E ยังคงมีอยู่นะคะช่วยเพิ่มในเรื่องของการยับยั้งเชื้อโรคนะคะช่วยลดกลิ่นภายในห้องโดยสารนะคะในส่วนของสมรรถนะค่ะโช้คอัพของตัว GR Sport รอบนี้ก็มีการปรับจูนใหม่นะคะในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะแล้วก็พวงมาลัยค่ะยังปรับใหม่นะคะให้สามารถควบคุมได้อย่างกระฉับกระเฉงมีการเฉียบคมนะคะช่วยให้เข้าเลี้ยวขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นค่ะ Corolla Altis GR Sport ตัวนี้นะคะยังมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดถึง สาม สีนะคะมีสีแดง สีดำ สีขาวมุกนะคะสำหรับสีแดงและสีดำนะคะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้เลยค่ะสีขาวมุกนะคะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาที่โชว์รูมนะคะมาพูดคุยกับน้องๆเรานะคะมาดูการปรับปรุงของรุ่นอื่นๆของ Corolla Altis นะคะรวมถึงข้อเสนอแล้วก็แคมเปญต่างๆนะคะที่ Toyota Paragon ทั้งสองสาขาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาคลองเจ็ดหรือว่าสาขาตลาดไทยนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะก็ยังไงอย่าลืมนะคะเพื่อนๆช่วยกดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกุ้งในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ